สายรายงานด่วนตอนนี้
พอน้องแตะแล้วบ่
โอ้ยไปปันกันนะ
มวยเอ้ยไปปั่นกันเลย
หมอนี่บ่สลาดได้หมอว่าอยากติดหนี้ผู้เดียว
ให้ไอ้มวยติดหนีผู้เดียวแล้วลูก
ลูกบอก มาไป
หมอว่าอยากติดหนี้ผู้เดียวหมอก็อยาก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มีแต่นักเลง
อุ้มเอา
โดยสวัสดีครับ เออสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสั้นบอกแกสวัสดีครับก่อน
นี่แม่
ของไอ้มวยได้อลูก ของไอ้มวย
โอ้บังคับยังมายืน
เปลี่ยนกัน
ฮะ
ยังออก
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกับยัง เอื้อย ของไอ้มวยลูก เอาไปหาอ้ายไปบุบังคับไปเอาใหม่ บังคับนะไปเอาใหม่ลูก
ไปเอาใหม่
ไปเอาใหม่ไปเอาไปหาอ้ายคินไปอันนี้ไป
ได้น้องเต้อยู่ใช่เนาะ
ไปเอาใหม่ลูก ไปเอาใหม่ไป
เอาเป็นเราแล้วลูก
ไปเอาใหม่
นี่รถเราเลย
มาแล้วมาแล้วน้องน้ำมาแล้ว
ไหน อาจจะไม่ใช่
<coughs> ผู้ไปเที่ยวมาฮอดแล้วพี่น้อง รายงานมาว่าฮอดน้องเต้ แม่นบ่เนาะ
อิหยังสื่ออิหยัง
สื่อหยังมาเนาะ
เอาอยากคือทีม
เฮ้ยมวยเอาโหลดตัวออกไหมเฮ้ย สื่อสัตว์ ได้อันนั้นเด้ปลา
แล้ว ใส่น้ำให้หมู
เออ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้
ตัวถิ่นเดี๋ยวนี้ ไปเอาใหม่
บอกว่าดู
นะเบอร์ของฝากก่อน
รถไฟลูก ฮะ รถไฟ
สองมื้อ สามมื้อสองคืน
ลอยลอยลอย
โอ้ยเอาอันเดียว
เฮ้ยเฮ้ยยังคือเดียวนั่นอันนั้น
เออ
เออให้ขึ้นแน่
จะขึ้น
เออเอาให้ขึ้นแน่
อืม
เอาอยากขึ้น ให้ได้รถอีโก้เห็นเอาผิดสื่อมือใหม่ มือแรก
เออขึ้นไปนั่ง
โอ้ยยายห่อ
ไปตัว
โอ้
แม่ก่อนนะแม่โห้ยประตูน่ะ
ในใส่ของฟงของฝากนะ
สบายดีพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ยังผาก
ยายในมือนะยายมึงม่วง
มึงมองเงินบางเหี่ยว
จะมาเนี่ยมาง่วง
ในใส่ของฟงของฝากนะน้องเทน ไม่กินด้วย อ้าว
ลุงคือหลุดไปเลยชุด
ล่าสุดไปขึ้นโหลด
ว่าได้เงี้ยมาฝากเลย
โอ้จีบขาว
มันบ่ได้มีหมอกเลย แต่กินจะป่ายังชิ่งยาก เออ
เอายังมาฝากสู ไม่ได้เสื้อผ้าเน่าเลยบริษัทนี้
ลงมาลูกลงมาอีแม่สิพาไปเอาน้ำแล้วเมื่อแล้วนี่
โอ้กระมืดฟ้ามืดฝนกระฝนตกสู
มันขึ้นซื่อ
เย็นไปเชื่องขนมแล้ว
ไม่น้องเห็นแล้ว
น้องสิหายได้น้ำ
ไม่ได้ร้อง
ปิดเขายังไง
ๆอย่าบอกว่าทงขนมนะกับขยาน่ะ มันอยากเกินอยู่บดไป3 มื้อ3 คืน 2 คืนบ่ได้หยังมาให้กิน
มีแต่ขยะมาฝาก
เธอจะกินขยะเหรอ
เอาขนมมากินดิพี่เทน ห่อสีเขียวๆน่ะ
เมียลงพบางบอก
ช่องรูปอ่ะ
เมียเสียงควง
ม่วนบ่เอ้ยนอน
เป็นทาแขกบ่
เสียงกระปุ่น
เสียงนี่ก็ว่า
ยังมาหาไส้บ่
ฮะเวียงจันทร์บอก
ม่วนบ่เอ้ยนอน
พอปานนั้น
จูดใส่มอนคือ
มาเอาเลยเอาหนูอ่ะ
ไปได้ไหม เห็นไหมเอาไปเสื่อเมียนนะเนี่ยน้อง
นิดนึงนิดนึง
โอ้ยเหลือนิดนึง
โอ้ยเจ็บใจ
เออเออ
คนเองจุย
น่ะ หมายความว่าอะไรบัดนี้
ปลาไปสู่ลูกสู่
อืม
ตื่นเต้น
บ่เคยเพาะรถใหญ่
แล้วตำกระปุ่นกิน
มีกฎโมทีม
โอ้ยตำกระปุ่นได้ขำมืดปืดตาพอแห้ง
หมอคิดไม่ขากว่าเล่ไปใส่หลุดโอ้
เอาขีดสื่อรถมาดูอีกแม่อยากได้วิกลไห้หอกบ้านโพผ้าหล่ออยู่อ่ะ เจ้าค่ะเอาขืน เขาหน่ะหัวควันโอ้
เทนม่วนบ่เทน
ถามว่ามันกินผักบ่ แต่ถ้ามันม่วน
จะพอจะของดี
เป็นได้ในบ้านแม่
ขาดองลูกไผ่ยาเงิงนะเท่าได้เอ้ยนอน ขาดองลูกไผ่ยาเงิงนะ
นะลำรูปปลา
จะลองลาไป
จะจำได้อยู่เฮ้ย
10 ล้าน
ทิพล้านบ่
10 ล้าน ข้ามบาทหนึ่ง
เขาคือมาฮอดตั้งแต่ผู้
เงิน5 บาท
เอา
สายแค่เงินน่ะ5 บาท
ให้มันกินยังไงลังกู
เนี่ยก็ถ้วย ถ้วย ถ้วยเนี่ยถ้วยแปด ไก่แปดไข่แปด แล้วฮะก็ได้แต่แน่ละสี่
เห็นอะไร
ถ้วยสี่ไข่ไก่สี่ไข่สี่
อิหยังไอเทนน้ำเจ้านะ
นี่คณะ
หมากยัง
หมากหยังไอเทน หมากหยัง
ไม่รู้ลองชิม
เฮ้อข่อยบ่กินดอก
กิน
ข่อยบ่เคยกิน
หน่อย
เอาให้น้องน้ำนะ
คืออะไร
คำบาทหนึ่ง
คำบาทหนึ่งแท่งแค่น้ำคำนี่แหละค่ะ
ใช้แค่เงินนะหาบาท
บาทละพันกว่าแล้วเด้อใส่แคนเงินน่ะกะ
วันหก
นะ
เผื่อแต่ง
เออ บ่แล้วว่าพื้นใส่แคนเงินหาบาทน่ะก็บาทละพันกว่าเลย
ฉันจะบอก
ใส่แคนเงินหาบาทได้เออ
แค่ซื้อตั้ง
เออ
น้อยๆ300 400อะไรตั้งน้อย
มีเงินมีคำเนาะ
น้อยๆพอ 7,000 8,000ผมประจับ
กินแล้วเนี่ยเห็นไหม
บาทละพันบาทละพันกว่าบ่ตอนนั้น
อืม
ไม่เชื่อได้ไงก็กิน
บาทละพันปลายแหละได้เงินน่ะกะ
อะไร
บ่นะ
ไม่งั้นก็เอานี้มา
กระเป๋าไง
เทนเทนค่อยสิไปขี่มักสไลเดอร์
จะไปชัดทำไมก็ไปชัดอันนี้เลย
พาไปเฮือดอง พาไปกินดองเพิ่น
กินน้องไปเลย
มีกี่ก้าเขาบ่
เออนอนล่าสุดมาฮอดกับมื้ออื่นมีงานต่อ งานผูกแขน
แค่นั้นนะ ฮะ
บ่ส่ง
ผู้แค่ยังน่ะ
ผูกแขนเฮ้ย
เอาเมีย
แกปลามี
ผูกแขนปลาเมีย
อ้าวเราบอกไผ่
บอกเธอ
โอ้ยทำมาอยู่บ่ผ่านแล้ว
เอาเลยเฮ้ยป้าเมีย
ผูกแขนปีใหม่นี่แล้ว
นอนก็นอนเด้อ
โอ้ย
ตอนนี้ที่ว่าเลย
กันข้าวนอนน่ะมันแพงได้ผูกแขนก็ได้
งานสนอนนะ
ผมบอกได้คุ้มได้ไปผูกเขาน่ะ เขาด
คุ้มหะแหล้ว ลงมาลูกลงมาอีแม่สิพาเมื่อแล้วนี่ หาหยังกันก่อนบัดนี้
หาหยังก่อน
เอาลงมาเบอร์แรกมานี่นะ
โอ้ยกินได้หมดเลยเฮ้ย
เอาลงมาเฮ้ย
เอาลงมาหน่อยเอ้ย
ำมันมีสู้ไปผ่านที่โหน
ชอบมังมี่นะ
ที่ข่าวไว้ก่อน
โอ้ย
มีนะเทียนเลย
เจ้าหาหยังก่อเอื้อย
เอาบ่แบงบ่ไปเหียอยู่
คือจะว่ามันจับอยู่เมื่อกี้นี่
สีขาวนะ
สีดำ เออ
ไปเหียเฮียนลำบาก
มามาลูกมาฝนตกนะ
โดดไฟนะ โดดไฟ
ไผก่อนนี่นะ
ด้วยดู
น้ำ น้ำน้ำ
ปะกรณ์บ่
น้ำกำลังแน
น้ำลงไปก็มึง
มาเด้อมาเด้อ
ไปหาหมออีกแล้วนั่น
ข้างนอกนี่
นี่
มื้อเช้านี่
ไป
คอมันบ่ลงคอมันกินยาบ่ได้
ยะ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 โอเคโอเคระวังระวัง
ไปบอกไปบอกไป
เรื่อย
พอสินไปผูกอีโบมวยเอ้ยหยัวลงมานะมวย <coughs> สิลงไปเอาน้ำกินแล้วสิเมื่อน
ข้อคือน้ำมันไข่
ไข่เบิดคืนเอาว่าเมื่อคืนนี่ เอาก็หาก็ขึ้นมานี่นะ เอาอยู่เที่ยงเบิดมื้อมาก็สิตายเบิดแหละอุลุอักลากเป็นเปียเป็นลอย สามโตสี่โตนอนดึงๆ
แม่เจ๊
แกสจ่ายเงินยาติ้งก่อนเอาเงินไปให้ยาติ้งก่อน
เอาอีกแล้ว ว่าใช่ก็ว่าโลนะมันมีขายนะ
เอาเงินไปให้ยาติ้งแล้วเป้าอีกสองห่อยาติ้งยังบ่ได้ทอน <coughs> ยังใส่น้ำให้หมูวะ นึกว่าขายปลานิ่นไปเอาอีกสองห่อลูก ไอเทนไปเอาอันนี้มาให้น้องอีกสองห่อ
ใส่น้ำให้หมูเลย ใส่น้ำให้อุดอุด
เนี่ยพวกเราเอาเพิ่มห่อหนึ่งพอดีเป็นสี่ห่อ พอดีเท่าใด รวมทั้งไข่